เยอะขนาดนี้เนี่ย ก็ต้องก่อนอื่นนะครับ ย้อนนิดหนึ่ง เมื่อปีที่ผ่านมานะครับ เราตอนนั้นยังไม่กำเนิดสิงห์ท่าเรือ นะตอนนั้นยังไม่กำเนิดสิงห์ท่าเรือ แต่ผมมาประชุมที่สโมสรการท่าเรือเนี่ยบ่อย แล้วผมเห็นว่ามันมีแต่ถ้วยมันมีแต่ประวัติศาสตร์ นะครับประวัติศาสตร์ที่สุดยอดของการท่าเรือ ฟุตบอลเนี่ยคือจิตใจพวกเรา แต่เราตกชั้น นะครับเราตกชั้น ทำให้แฟนบอลทุกคนเนี่ยผิดหวัง นะครับผมก็มา ในส่วนของเป็นประธานบอร์ดการท่าเรือ จำเป็นต้องกู้ทีมขึ้นมา เราก็หารือคนที่ทุกท่านทุกคนแฟนบอลเนี่ยต้องให้เกียรติที่สุดคือคุณหมอทรง ไม่ใช่ผม หมอทรงไม่ใช่ผม นะ หมอทรงแล้วแฟนจำไว้นะว่า หมอทรงมายืนหยัดณที่นี้ เมื่อเราขึ้นอยู่ไทยลีกภาระต่างๆมันจะอีกเยอะแยะ เพราะนั้นทุกคนเนี่ยน้องๆทุกคนอยู่ณที่นี้ ต้องทำทุกอย่างให้หมอทรงเป็นประธานต่อไป